มาอีกเวทีหนึ่งนะคะ สาวไทยของเราค่ะ คว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Heritage International สองพันสิบสี่ นะคะ พ่วงชุดประจำชาติและชุดราตรีมาด้วยค่ะ
อืม ครับ
โดยที่อีกหนึ่งเวทีก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องหลินกวินตราประภาสโนบล คว้ารองอันดับหนึ่งจากเวที Miss Heritage International สองพันสิบสี่ หรือว่านางงามมรดกโลกค่ะจัดขึ้นณประเทศเนปาล
ครับผม
ไม่เพียงตำแหน่งนี้นะคะ เธอก็ยังได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมและชุดราตรียอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จค่ะ
อ่านะครับแต่อันดับหนึ่งผู้ที่ชนะคว้ามงกุฎไปนะครับเป็นสาวงามจากเมียนมานะครับที่คว้า Miss Heritage International สองพันสิบสี่ ส่วนรองอันดับสองนะครับก็มีสาวงามจากอินเดียรองอันดับสามนะครับเป็นสาวงามจากเซียร่าลีโอนนะครับรองอันดับสี่ก็คือนางงามจากสิงคโปร์
โหวตกันต่อไปเข้าไปดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
Miss World แล้วก็เลือกมา สาม คนให้เมย่าอันดับหนึ่งอย่างนี้แล้วคุณจะเลือก
ใช่ใช่
ประเทศอื่นอะไรก็เลือกไปก็โหวตอืมตัวจริง <laughs>
โอเคเดี๋ยวก็ รอดูแล้วกันก็เป็นกำลังใจผมมีความรู้สึกว่า คือเธอเนี่ยแปลกตั้งแต่เป็นเป็นสาวงามที่มี
ค่ะ
สีผิวที่เข้มแล้วล่ะ
คือที่เป็นคนไทยจริงๆอะเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวช่วง
สำหรับคนไทยอ่ะเออใช่ นะสู้
ช่วงหน้ากลับมาค่ะกับ Inside Asia ค่ะ
ๆครับ